โปรเจกต์ที่น่าทึ่งของเชลซี ภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกา พวกเขากำลังพยายามทำในสิ่งที่ไม่มีสโมสรไหนทำได้สำเร็จมานานถึง 30 ปี นั่นคือการสร้างทีมพลังหนุ่มเพื่อคว้าแชมป์รายการใหญ่ ซึ่งมีต้นแบบคือทีม อาแจ็กซ์ ชุดประวัติศาสตร์ในปี 1995 ครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว อาแจ็กซ์ ในฤดูกาล 1994-95 ได้สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยอายุเฉลี่ยน้อยที่สุด พวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาชนะเอซีมิลาน 1-0 ในรอบชิงชนะเลิศ สถิติในวันนั้นน่าทึ่งมากครับ อายุเฉลี่ยของ 11 ตัวจริงของ อาแจ็กซ์ อยู่ที่เพียง 24 ปี 364 วัน ผู้ทำประตูชัยคือ แพทริก ไคลเวิร์ต ที่ลงมาเป็นตัวสำรองและยิงประตูในวัยเพียง 18 ปี 327 วัน ในทีมชุดนั้นของ อาแจ็กซ์ มีผู้เล่นที่มีอายุเกิน 30 ปีเพียง 2 คนเท่านั้นก็คือ แดนนี่ บลิน และ แฟรงค์ ไรการ์ด ตลอด 30 ฤดูกาลที่ผ่านมา ไม่มีทีมไหนเลยที่ทำได้ใกล้เคียงกับทีมชุดนั้นของ อาแจ็กซ์ ถ้าดูสถิติ 10 ปีหลังสุด อายุเฉลี่ยของทีมที่คว้าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ที่เกือบ 28 ปี แม้แต่ทีมแชมป์ล่าสุดอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งถือเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดในรอบทศวรรษ ก็ยังมีอายุเฉลี่ย 25 ปี 96 วัน และนี่คือสิ่งที่เชลซีกำลังพยายามทำครับ พวกเขากำลังเดิมพันกับนโยบายทีมพลังหนุ่มอย่างเต็มตัว ในฤดูกาลนี้ เชลซีส่งทีม 11 ตัวจริงที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 ของแชมเปี้ยนส์ลีกในเกมที่ชนะเบนฟิก้าด้วยอายุเฉลี่ยเพียง 24 ปี ในพรีเมียร์ลีก พวกเขาเป็นทีมที่ส่ง 11 ตัวจริงอายุน้อยที่สุดในฤดูกาลนี้ในเกมกับ Nottingham Forest และฤดูกาลที่แล้ว เชลซีกลายเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่สามารถจบท็อป 4 และคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้ แต่แผนของเชลซีก็มีความแตกต่างจาก อาแจ็กซ์ นะครับ โดยยอดทีมฮอลแลนด์เนี่ยเขามีชื่อเสียงในการสร้างนักเตะจากอะคาเดมี่ของตัวเอง และมักจะขายผู้เล่นเหล่านี้ทำกำไรมหาศาลหลังจากประสบความสำเร็จ ทั้งทีมชุด 1995 และ 2017 ต่างก็ถูกแยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็ว แต่เชลซีใช้วิธีซื้อดาวรุ่งฝีเท้าดีเข้ามา โดยเป้าหมายของพวกเขาคือการเก็บผู้เล่นที่ดีที่สุดไว้ เพื่อสร้างทีมที่สามารถเข้าชิงและคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้หลายรายการในระยะยาว การที่เชลซีมีนักเตะถึง 4 คนที่อยู่ในรายชื่อ 20 คนสุดท้ายที่เข้าชิงรางวัล Golden Boy ก็เป็นเครื่องยืนยันเรื่องนี้ได้ดีครับ แน่นอนว่าการใช้ทีมอายุน้อยก็มาพร้อมกับความท้าทาย โดยเฉพาะปัญหาเรื่องวินัย ซึ่งเราก็ได้เห็นเชลซีโดนใบแดงไปถึง 4 ใบใน 6 เกมหลังสุด แต่นี่คือแนวทางที่สโมสรยึดมั่น และทีมของพวกเขาก็กำลังจะอายุน้อยลงไปอีก ด้วยการเตรียมเซ็นสัญญากับดาวรุ่งอย่างจิโอวานนี่ เควนดาและเอมานูเอล เอเมกาในฤดูกาลหน้า เชลซีกำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคต โดยมี อาแจ็กซ์ เป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จเมื่อ 30 ปีที่แล้ว พวกเขาจะทำลายสถิตินั้นและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้หรือไม่ นี่คือโปรเจกต์ที่น่าติดตามมากที่สุดโปรเจกต์หนึ่งในวงการฟุตบอลตอนนี้เลยครับ